ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องการทำงานที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเจอกันหลายหลายที่ครับ มีบริษัทที่เปิดใหม่ และก็มีเพื่อนๆครับมาชวนบอกให้เราไปอยู่ในต้นสาย บริษัทเพิ่งเปิด มายุคแรกๆ โอกาสดีมากๆ ผมต้องถามก่อนครับว่าจริงหรือ เพราะตัวผมเองครับ ผมเคยอยู่กับบริษัทซึ่งบริษัทหนึ่งซึ่งเปิดใหม่เลย บริษัทต้นๆ รหัสพันกว่าๆ ปัจจุบันนี้รหัสเป็นล้านแล้วครับ แต่เราก็ยังไม่สำเร็จ เพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่าหนึ่งเราต้องดูวิธีการทำงาน ว่าวิธีการทำงานเขามีวิธีการแบบไหน ให้เราไปทำอย่างไร และส่วนที่หลายคนอีกก็พูดเหมือนกันครับว่ามีระบบ ระบบการเรียนรู้ ระบบการสร้างคน ระบบปั้นคน เราอิงแต่ระบบของบริษัท แต่เรายังไม่เคยมีระบบของตัวเราเองเลย แต่ตอนนี้ครับ ผมทำงานกับบริษัทนี้ ผมมีระบบเป็นของตัวเอง ผมทำงานระบบด้วยตัวเราเอง และผมไม่ต้องไปพึ่งพิงระบบของใคร ไม่ต้องไปพึ่งพิงระบบของบริษัท เราสร้างระบบเราเองครับ และทุกคนครับก็จะเป็นเหมือนผมได้ ลองเข้ามาเรียนรู้กับเรา และเข้ามาทำธุรกิจร่วมกับเราสิครับ คุณจะเป็นเจ้าของระบบเอง คุณจะสร้างระบบของคุณเอง และคุณจะเป็นผู้นำของคุณเอง อยากรู้ว่าวิธีการเป็นแบบไหนและเป็นอย่างไร ติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกๆท่านครับผม